ลักษณะนิสัยของฮอลแลนด์ลอป เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า กระต่ายสายพันธุ์ไหนนะคะ ที่เป็นที่หลงใหลและก็หลงรักสำหรับคนทั่วๆไป ก็กระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปไงคะ สำหรับกระต่ายสายพันธุ์นี้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นที่หลงรักของคนส่วนใหญ่เลยทีเดียว ด้วยความที่เขาค่อนข้างเชื่องนะคะ บางตัวเจอเจ้าของก็จะวิ่งมาหาเลยล่ะ มีความขี้อ้อนนะคะ ปนความซุกซนน่ารักเล็กๆ แต่ก็ไม่ถึงกับซนมากค่ะ แต่ยังไงเจ้ากระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปก็ยังมีความเป็นกระต่ายค่อนข้างสูงค่ะ ชีวิตส่วนใหญ่จะใช้ไปกับการนอน เพราะฉะนั้นเวลาช่วงที่คุณไม่อยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เขาอาจจะหลับทั้งวันเลยก็ได้ แต่ลักษณะเด่นๆอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือการกินค่ะ ตรงจุดของการกินเนี่ย ขอบอกเลยว่าเด่นมาก ยิ่งฟาร์มกระต่าย dollar rabbitry แล้วแล้วก็กินเก่งทุกตัวเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าแฝดน้อยสองตัวนี้ น้องเป็นเพศหญิงทั้งคู่นะคะ แต่มีความขี้อ้อนสุดๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็อดหลงรักไม่ได้นะคะ น้องน่ารักมากจริงๆค่ะ หากคุณคุณต้องการสัตว์เลี้ยงที่อยากอยู่เป็นเพื่อน ไม่ส่งเสียงดัง ไม่เห่า เหมาะมากเลยนะคะสำหรับกระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอป แอบกระซิบนิดนึงนะคะ น้องสองตัวนี้ยังว่างนะคะ หากใครสนใจจะเอาไปป่วนที่บ้านแล้วแล้วก็อย่าลืมทักเพจ dollar rabbitry ได้เลยค่ะ และในคลิปนี้นะคะ แอนก็เอาความน่ารักมาฝากไว้ ยั่วๆเป็นน้ำจิ้ม ใครอยากพบตัวจริงน้องๆ สามารถเดินทางเข้ามาชมที่ฟาร์ม dollar rabbitry ของแอนได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามความน่ารักของน้องๆกระต่าย ทางช่องทาง YouTube dollar rabbitry และเพจ dollar rabbitry นะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย